เดี๋ยวเขาโดดไปหาหนูนะลูกสาวน้อยลูกสาวน้อย สาวน้อยลูกเฮ้ยโดดผิดอ้าวถูก ขอบคุณค่ะอ๋อ อย่าบอกว่าหล่อพับไม้โอมานะคะก็เพชรบอกว่าถ้าเล่นกินกาเก็บชนะได้ก็จะให้สิบบาทนะคะโอเคก็มาค่ะ เอ้ยก่อนหมดแล้วอ๋อ
อุ้ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
คุณรอ เวลาเนี่ยอ๋อพับอ๋อ อ๋อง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  โดดดิดงโดดดิดงโดดดิดงอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปั่นด้วยกันเลยเหรออ๋ออ๋อ โดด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  โดดไปอ้าวแม่มึงโอ้ยโดดติด เอาฉีดน้ำหอมไปลูกฉีดน้ำหอมไปเลยเดี๋ยวขอซ้ำคนนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอโดดไปหาหนูนะลูกสาวน้อยลูกสาวน้อย สาวน้อยลูกเฮ้ยโดดผิดอ้าวถูกย้ำกระหม่อมย้ำกระหม่อม ย้ำกระหม่อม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 เออมันต้องดีๆอ่ะคุณเข้าใจไหม อ๋อทำอะไรอ๋อ อ๋อแม่งติดคือ ตีโดนแล้ว โดดไป โดดไปกระโดดบึ้มเดี๋ยวโดดทุบโดดทุบมันอาจจะเนี่ย โดดลงบึ้มขอบคุณค่ะเอ้ามันย้อนกลับได้เนี่ย เอ้าทำอะไรอ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ เฮ้ยอยู่นี่เอ้าอยู่นี่อ๋อ อ๋อหาปุ่มวิ่งไม่เจอเหรอลูก อ้าวจริงด้วย มีกระดาษไม่ใช้อ่ะลูกนี่กูเห็นละ บึ้มบึ้มโดนลงไม่โดน ตายละ อ้าวอ่ะลงลงลงไปลงไป ไปไปลงหลุม ปล่อยไหมก็อยากปล่อยอ่ะก็ลม โอ้ยกูตกใจหมด มาดูคนมาดูคนมาดูคนถูกคน ใกล้ๆแล้วค่อยตีอ้าวอ้าว cancel cancel คุณดาวกันตีเฉยโคตรโกงโคตรโกง เนี่ย กราฟฟิตี้ใส่กูอีกแล้วเป็นอะไรนะไม่มีอะไรทำเนาะก็จริงนะ เขานั่งอยู่บนเก้าอี้เฉยๆเขาอาจจะไม่โอ้ยแม่มึงกูตกใจหมดเครื่องกูสั่นเนี่ย กูดูอะไรตอดกู ตายแล้วตายแล้ว skill มาแล้วไปเลยไปเลยพุ่งลงเลยอ้าว มึงเป็นใครต่อไปอ๋อ มานี่มาสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง skill น่าจะยังมาไม่ทันนะคะจริงด้วยค่ะ ชอบเปลี่ยนคนไล่อะ โดดไปแล้วก็พุ่งลงเออ โอ้โห โอ้แสดงว่าวิ่งสวนอ้าวไม่ใช่มึงตายทั้งสองคนนี่แหละ วันนี้วันตายของแกอ๋อ ทำอะไรเนี่ยอ๋อ ต้องไล่หมอก่อนได้ตีละ ได้ตีละได้ตีละโดน เอ้ยเอาตีโดนเหรอก็โดนไม่โดน ตายทั้งสองคนเลยไป ขอบคุณค่ะอ๋อโดดสักมึงก็ตายนั่นน่ะกูโดดสักมึงก็ตายนั่นน่ะ โอ้โดดโดดไปเรื่อยโดดไปเรื่อยเอ้ยมันไม่มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะทุกคน พลังงานหมดเชียร์ละ ขอบคุณค่ะอ๋อ อย่าบอกว่าหล่อพับไม้โอคือเดทบายมันจะพับ คือถ้าพับตรงหน้า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่กูว่าแล้ว เอาทำอะไร โดดสักโดดสักโดดสัก อ๋อไม่โดน ขอบคุณค่ะไมเคิลเดี๋ยวใช้หมดแล้วโดดสักโดดไปขอบคุณค่ะโอ้โดน แม่มดโอ้แม่มดสาว หนึ่งขั้นค่ะอย่าหาช่วยเพื่อนนะคะขอบคุณค่ะ หนูบอกสองรอบแล้วนะคะเอาพับเอียงกูงงกับตี้คนนี้ ขอบคุณค่ะเอาไม่โดนเอา เอาเอาเอาลุกเองไปลุกแม่มดสาว นั่นแหละ นั่นแหละ เออ อ้าว ฉันต้องการเธอวิ่งโอเคเธอวิ่งแล้ว โอ้ยไม่โดนอีกอ๋อไม่ทันแล้วค่ะขอบคุณค่ะไม่มีคำสาปนี่ คำสาปจะหมดแล้วอ๋ออ้าว อ๋อ ขอบคุณค่ะ